หวังเพิ่นสูงเสียดฟ้า เกยแต่หน้าจ้องส่องมองดาว คนจนขัดสนอย่างเรา เงินเกียงเป่าเพิ่นบ่เห็นค่า ย้อน อย่าเมิน บ่เป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงได้ อย่าให้น้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดี แต่สามียอมร่วมทางเดิน สิบุญจนสู้เผชิญหากายเรื่อยไป ยอมไม่
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้กองเชียร์ สอนเนี้ยแดนเซอร์ไต่บางพี่เห็นไหม
เราของเจ้าสุยามเจ้าบอกย้ำว่าถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางงาน
มันตรงมันตรงมันเก็บลาพงลาทุกเลือดไทยมันอ่อนลาถ้วยไปพักใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเดินหอ เข้าไปในงานมันดังสถานสลังกางมันตกไอสะทุกปลูกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จของเธอเทละเนาะ พอคงสิขัดก็คงสิย่องกันก็ก็ย่อแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลด
โอ้สะอ่อนเอวและตาดิ
ขอเสียงคนมาย่านผัวแน่นอน
ไม่ย่านเท่าไหร่
กับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล
ผ่าพ่อหมอยังไงก่อน <laughs> ขายผ่าแพ้ว่าพอมันมาพื้นพ่อแพ้นะครับสามพัน นี่เป็นโซนเพลงเกลียวสุดท้ายนะครับของ เราวางกลางครับหมู่หนึ่งหมู่แปดและหมู่สิบสองนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เราวางกลางนะครับหมู่หนึ่งหมู่แปดและหมู่สิบสองนะครับ นางงามท่านใดมี เพลงที่จะให้ทางเครื่องเสียง
นี่อันนี้ อันนี้ไม่ต้องซ้อม อันนี้ไม่ต้องซ้อม อันนี้ อันนี้มันมาจาก inner ข้างในค่ะ เบื้องหลัง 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 เบื้องหลังอันนี้
ครับ
หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนะครับ อันดับสองได้แก่นะครับโซนที่สองนะครับหมายหกเจ็ดเก้านะครับ
ครับ
ก็อันดับสองขึ้นมาก่อนเลยครับ
หกเจ็ดเก้ามารับรางวัลก่อนครับหกเจ็ดเก้า
อันดับที่สอง
ที่หนึ่งที่
รับ
ครับ
หนึ่งที่หนึ่ง
ลำดับที่สองครับ
รองครับ
รอง
ที่หนึ่ง